มาดูกระดาษทิชชู่อันละ28 บาท
หืม
อันละ28 บาทนะถ้า
ว่าอันนี้อันจริงเหรอมันใหญ่มากนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันเนี้ยแย่แย่ว่าปกติพอนี้1,328แผ่น ทั้งหมดทุกอันในราคา28 บาท ใครอยากได้กระดาษทิชชู่อันละ28 บาทไปกดได้เลยนะครับ ตอนนี้มันจัดโปรอยู่นี่ราคาแบบราคาซื้อที่ร้านนี้ไม่ได้เลยนะ
ราคาไปร้านขายส่งยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ปกติขายปลีกอันละ40ถึง50
ใช่เพราะอันนี้มันอันใหญ่มาก
ใช่อันนี้มันอันใหญ่ถ้าเทียบเป็นกระดาษทิชชู่เป็นออกกันหนึ่งสองสามประมาณสี่ห้าโเท่ากับอันนี้หนึ่งอัน
จริง
บานในที่ชายบ่อยๆชายประจำนะครับ จัดปันนี้ไปเลยถึงเวลาอีชายก็ชายง่าย มันไม่ต้องใส่กลองแบบนี้นี่ปกติกระดาษทิชชู่มันต้องใส่กลองเนี่ยดึงใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้นะครับคือแขวน
แขวนได้หมดอ่ะ
ในห้องน้ำในครัวโต๊ะกินข้าว คือแขวนไว้ได้เม็ดเลยถึงเวลาชายก็ดึงมันเนี่ยปั๊บนึง
อืม
ใช้ไปเลยใช้ได้นานมาก เป็นกระดาษทิชชู่ที่ไม่ฟอกสีนะครับทำจากเยื่อไม้ตัวนี้นะครับผิวเนื้อหนุ่มไม่บาดผิวชายกับเด็กสัตว์เลี้ยงชายได้ทุกชนิดเลย ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะต้องเป็นตะกร้าแบบตะกร้าโรงงานแบบเนี้ยผมมันจะได้ราคาถูก ใครอยากได้ไปกดได้เลยนะครับรีบเลยมันมี flash sale ประมาณ200-300อัน ราคาเต็มมันประมาณ250แต่ตอนเนี้ยมันจัดโปร flash sale เหลือ100กว่าบาท ใครอยากได้ไปกดได้เลยยกลังวันนี้ราคา100กว่าบาท